ควายมีหัวน้ำนักนัก ใจสันได้นักส่ง
นั่น
มุมเนี่ย
เข้าอันนี้เข้าอย่างนี้ เข้าเหี้ย ไหน
ตอนนั้นหานับแมงน้อยๆไหมนะ เยอะ
ไหนแต่ อันใดคือแตน ที่มันเป็นติดบนคือ
สี่นั่นนะนับดีๆเนี่ย
เท้านี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 8 19 20 21 22 23 24 24
เอาไป
ประมาณ30 ลัง วนไปมั้ง31
นักหนำเดินมันนี่นะ
นับได้31ละมัน ตรงกับจริงกันเลย
นี่
ทุกปีไม่มาเยอะมา แสดงว่าปีเนี้ย ปลาบ้านเขาไฟบอกไฟไม่ มาอยู่ใกล้ห้วยเนี่ยแล้วก็มาอยู่ความสูงขึ้นของเก้าเนี่ย ระยะเวลาหนึ่ง
มีไงอยู่
แล้วมันก็กลับไปผมก็
หัวหน้าผมมันถ้าหัวหน้าพวกพวกข้าอะไรนี่หัวหน้า
แต่หาน้อยมัน
เราจะได้กับขอความรู้
ร้อยกันนะกว่า
เพื่อน หมู่ปหลวงเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยเนาะดูแลเก้าเนี่ยเหมือนให้คนตามพื้นที่เนี่ย
สีต้อยกัน
ห้ามสีต้อย
ป้ายมาติดหัวสักป้าย
น้องงัวก็มีแล้วนะฮะ
มันนอนมีป้าย
เขียนป้ายดีกว่าเนาะ
ป้ายเนี่ยเนาะ
ป้ายไงมัน
ป้าย
เลย ใช่ครับ นี่ที่เขียนมาด้วย
หมายว่าต้นนี้ต้องอุดมสมบูรณ์มาก
แต่แปลกนะส่วนใหญ่ไม่เยอะมา อยู่ต้นเหลือง
ๆอ๋อเจ้า
เออ
นี่นะ
ต้องถามตั้งหัวหน้าสมมุติพอเนาะถ้าเขาอนุรักษ์อีใส่จื่อห้ามอันถูกหน่อย ห้ามสมบูรณ์ได้เนี่ย วัดมีจีฝนกดจำเดียวกับ เลียนหาย
ว่าต้นไม้
ครับมัน ก่อนๆเนาะสมัยก่อนเนาะ
ครับ
สมัยก่อนๆนี่ที่ปอไข่ยังมาตายแต่นะ
ครับ
แต่ไม้ต้นนี้มันจะของใครคนใดคนหนึ่งเนาะมันเป็นของนั้น เขตอุทยานเนาะเขตอุทยานนี่นะ เพราะว่ามาเดี๋ยวนี้เขาก็ ยังนี่ อนุรักษ์ เนาะ
ครับ
อนุรักษ์ไว้นะที่ไม้ต้นเนี่ยอนุรักษ์ไว้ เพราะว่า เขาอยากจะให้มี ชนลมเนาะ
ครับ
ฟึงอยู่ได้
ครับ
คนอยู่ได้เนาะ
ครับ
เขาก็ไปตามแนวที่เพิ่นนั้นอนุรักษ์ไว้นะ
ครับ
ในหมู่ตำบ้านของเขาและตำบลของเขานะ ครับทุกปี
ครับ
ถ้าถึงหน้าของเปิ้นเปิ้นก็มาอยู่ละเนาะ
ครับประมาณช่วงเดือนไหนนะ
ตั้งแต่เดือนกุมภามาเนาะ
ครับ
กุมภามาจะถึงเดือนเมษา จำพวกนี้ละ
ครับ
ถ้าพ้นจากเมษาไปแล้วเปิ้นก็จะแยกย้ายกันไปนะ
อ๋อ
จะแยกย้ายกันไปเนาะต่างคนต่างอยู่ละ
ครับ
ประเดี๋ยวนี้มีประมาณ30กว่าห้างผมว่านะ
อ๋อ
ประมาณ31 32ห้าง32หลังเนี่ยเนาะอุ้ยง่าย32หลัง แต่มันจะมาเพิ่มอยู่เนาะมันจะมาเพิ่มอยู่นะ ถ้ามาโดนคนไผ่ที่ไหนนักๆมันก็จะมาอยู่ต้นเนี่ย
เดี๋ยวมาข้างหน้า
ครับก็ในส่วนของฝ่ายปกครองนะครับของพื้นที่เนาะก็รวมกับผู้ใหญ่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะครับแล้วก็ทีม ตัวแทนเนาะของเครือข่ายนะครับก็เขาจะอนุรักษ์ของต้นเหลืองซึ่งผึ้งเนี่ยได้อพยพมาอยู่เนี่ย ไว้นะครับเนาะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราสังเกตว่า คนในพื้นที่เนี่ย ของบ้านของพื้นที่จริงๆเนี่ยมาได้มา ทำร้ายหรือว่ามาเก็บน้ำผึ้งอย่างเลยนะครับเห็นจากร่องรอยนี่จะเป็นคนจากต่างพื้นที่เนาะซึ่งที่ผ่านๆมาเขาไม่ได้ ควบคุมนะครับหรือว่าเหมือนคนในต่างพื้นที่เข้ามาเนาะในช่วงนี้ก็เขาเล็งเห็นนะครับเล็งเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ซึ่งป่าบ้านเขาอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะอนุรักษ์ไว้เพื่อให้ลูกหลานนะครับแล้วก็วันข้างหน้าจะมีการ ปรับปรุงนะครับเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศครับรวมกับทางอุทยานและก็ป่าไม้นะครับซึ่งเขาได้วางแผนการไว้เนาะวางแผนงานไว้ว่า พื้นที่ทั้งบนเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์ของน้ำและก็ป่านะครับ ในช่วงนี้ก็เล็งเห็นที่ว่าผึ้งมาอยู่นี่ก็เพราะว่าสวนลิ้นจีนะครับแล้วสวนผลไม้ของชาวบ้านอ่ะเริ่มติดดอกก็ เขาก็ต้องอนุรักษ์ไว้เพื่อว่าผึ้งเนี่ยจะเป็นผึ้งงานที่ผสมเกสรให้กับดอกไม้และก็ผลไม้ในพื้นที่ตัวนะครับอยากจะทำความเข้าใจกับชาวสวนที่อยู่นะครับมาให้ ไปทำร้ายหรือว่านำคนนอกพื้นที่เพื่อมาเอาผึ้งนะครับก็คงจะอนุรักษ์ไว้เพื่อลูกหลานและก็เพื่อนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมต่อไปนะครับ